โอ้เป็นไงโอ้โหกำลังกินเลยครับเต็มพอดีเนี่ยครับ น้ำหวานก็พอใช้ได้อยู่ครับ
เอาหลังเฮียสองชั้นเนาะ
ฮะ
เป็นหลังสองชั้น
อ้าวทำไมผึ้งทำรังสองชั้นอย่างเงี้ย
เป็นสองชั้น
<laughs> ไหนดูฝั่งนี้ที โอ้ยจริงๆเลย
เป็นสองชั้น
อ้าวมันทำเหมือนผึ้งโพรงเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทางนี้ให้ดูชัดๆโอ้โหเดี๋ยวต้องปาดออกชั้นหนึ่งก่อนนะเนี่ย
เอาเลย อืม
ตายห่าเลยโชคสองชั้น จากครึ่งโลกลายเป็นหนึ่งโล <laughs> โอ้โหผึ้งสองชั้นพี่น้องเนี่ยหนึ่งแผ่น ประมาณครึ่งโลอันนี้ประมาณ
อันนี้หน่อยเดียว
อันนี้ประมาณสามขีด <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับ หลังแรกของเช้าวันนี้ครับซุ่มอยู่นี่เลย ยังอ่อนอยู่ครับมาดูตามคอนเก่าที่เคยได้ครับ เคยได้เมื่อปีที่แล้ว ได้นี่ครับ เกาะกับลำต้นนี่ครับรอยคราบดำๆครับรอยที่ผมปาดไปเมื่อปีที่แล้ว หลังใหญ่ครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ มาเกาะสูงไปอีกขยับไปอีกนิดนึงครับสูงขึ้นมาประมาณ สักเจ็ดสิบเซนครับ หลังเล็กกว่าเดิมหน่อยนึง ปล่อยไว้ครับปล่อยไว้ให้เป็นก่อนสัก อาทิตย์นึงครับวันนี้วัน วันพฤหัสเดี๋ยววันพฤหัสหน้าค่อยมาดูครับ ว่าจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือใครจะมาดาบไปก่อน ไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้กันครับ เผื่อจะมีเกาะทางด้านนี้อีก ผึ้งแถวนี้ก็ ชุกอยู่นะครับ เมื่อวานไปแถวป่าลำไยมาอู้ปวดหัวครับตัวเยอะ คนหาก็เยอะไปเจอวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นเจ้าถิ่นบ้างต่างถิ่นบ้าง หาผึ้งไม่ใส่รองเท้ากันนะครับเดินโอ้โห <laughs> ยอมใจเลยครับ พุ่มนี้ไม่มีครับ ตามต้นกระถินตามแนวงี้ ไป เดี๋ยวไปดูต้นสักครับ เดินหาผึ้งไม่ใส่รองเท้ากันครับโอ้โหสามคนวัยรุ่นน่าจะ ยังไม่ถึงอายุน่าจะยังไม่ถึงยี่สิบครับดูจาก ประมาณสิบหกสิบเจ็ดไม่เกินสิบแปด โอ้โหหาผึ้งกันดูเดือดมากครับรองเท้าไม่ใส่นี่ผมยอมเลย ไม่ไหวครับขนาดผมใส่รองเท้าบูทนี่โอ้โหยังเสียวๆเลย ต้องใส่บูทนะครับหน้านี้ครับอันตรายครับทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกประเภทสัตว์เลื้อยคลาน หรือแมลงต่างๆหรือเหยียบหนามเหยียบตอไม้อะไรเนี่ยโอ้โหขวดแตกขวดแก้วอะไรเงี้ย มีสิทธิ์ครับแผลเวอะหวะได้ครับอันตรายถึงกับชีวิตก็มีนะครับ โอ้อย่าไปเสี่ยงกันเลยน้องๆหนูๆ หารองเท้าใส่ดีกว่า ใส่บูทนะครับ รองเท้าบูทแน่นอนที่สุดจะสั้นจะยาวก็ เลือกเอาตามสะดวก เจอเจ้าถิ่นสี่คนครับแล้วก็เจอต่างถิ่นอีกสามคนเมื่อวานนี้ ก็นิสัยดีๆกันทั้งนั้นนะครับใช้ได้ครับนิสัย มารยาทพูดจาดีครับ หากินเหมือนกันครับอาชีพเดียวกันเห็นใจกันทุกคนครับ ดวงใครดวงมัน ผมก็ไปถิ่นเขา บางคนก็มาถิ่นผม อันนี้ก็ไม่ว่ากันครับแล้วแต่ครับดวงใครดวงมันครับใครเจอก็ตีไปของในป่าห่วงกันไม่ได้ เว้นถ้าจากอยู่ก็ฝาบ้านเขาเลยหรือหน้าบ้านหลังบ้านอย่างนั้นจะไม่เอาครับจะปล่อย นอกจากขอเขาขอแล้วให้เขาจะเอาครับแบ่งเขาเอาครับแบ่งครึ่งหรืออะไรเงี้ยหรือจะเป็นค่าจ้างก็ได้ครับ ต้นสักแถวนี้เคยมีผึ้งไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า ยังไม่เกาะซะมั้งพี่น้อง ไม่เห็นมี น่าจะยังไม่เกาะครับ โอ้มีรอยปาดนู่นครับ โอ้รอยปาดกิ่งนู่น นู่นครับแถวนู่นครับ รอยปาดเห็นรอยขาวๆน่าจะรอยสักอาทิตย์นึงได้แล้ว มาช้าไปหน่อย ยังไม่มีเกาะครับตามต้นสักนี่มีมีแต่รอยเขาตีไปแล้ว อย่างเงี้ยเดินสะดวกหน่อยครับตามร่องดินทราย ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับเดี๋ยว ตรงนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะมีก็เจอผึ้งเข้าใหม่เมื่อกี้นี่หนึ่งหลัง ไปกลับครับไปหารถดีกว่า ขี่รถออกไปเรื่อยๆยังเช้าอยู่ช่วงนี้ประมาณสองโมงเช้าสองโมงกว่านิดๆ ไปเดี๋ยวไปออกไปหาที่ใหม่กันเรื่อยๆครับไปครับ ย้ายมาอีกจุดหนึ่งครับ มาเจอมิ้ม หนึ่งหลัง อยู่นี่เลยครับ โอ้หลังใหญ่พอสมควร โอ้เนี่ยครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยเดี๋ยวเก็บให้หมดครับวันนี้ ไม่รู้ผึ้งจะเจอหรือเปล่าต้องเล่นมิเล่นมิ้มแล้วครับ มาดูอีกมุม เนี่ยครับ น้ำหวานน่าจะใช้ได้อยู่ อ่าแจ๋วครับแจ๋ว โอ้อยู่นู่นอีกหลังครับเบลอเลยพี่น้อง โอ้หลังนี้ใหญ่ โอ้ ปาดที่โท นี่ครับ ใหญ่จัดประหลัดบอกเลยหลังนี้ โอ้เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวจัดการกันครับสักครู่ครับ ไปเดี๋ยวจัดการเมี้ยมกันครับ สักครู่สักครู่ หลังใหญ่พอสมควรอยู่ ตกแล้วพี่น้อง นี่จะบ่ได้เอามา อืมอะไรเนี่ยกันไก่เนี่ย โอ้ยนั่น อะไรนักหนาเนี่ย ตายเลย น้ำหวานฝ่อครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับพอได้กินครับไปครับเดี๋ยวไปจัดรังนี้อีกครับ จัดกันครับเดี๋ยวไปดูว่าน้ำหวานฝ่อหรือเปล่าถ้าน้ำหวานฝ่อผมจะไม่เอานะครับ เมื่อกี้รังเมื่อกี้น้ำหวานไม่ดีสักเท่าไหร่ ใส่เลย รังนี้น้ำหวานใช้ได้ครับ รังนี้น้ำหวานดีเยอะน้ำหวานสวย ขอก็แล้วกันครับรังนี้ เนี่ยครับน้ำหวานแจ๋วเลย ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ ไปเดี๋ยวลองไปหาทางด้านโน้นกันต่อครับ เผื่อจะมีผึ้งเกาะสักรัง ตามต้นไม้นี่ครับ ต้นมะม่วงนี่ไม่รู้จะมีผึ้งเกาะหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ครับ โอ้น่ามีผึ้งเกาะครับ ไม่เห็นมี ไปดูนี่ก่อน ไม่รู้วันนี้จะได้ตีผึ้งหรือเปล่าพี่น้อง เจอรังแรกเมื่อเช้าก็อ่อนเลย ปล่อยไว้หลังอ่อนนี่จะไม่เอา เอ๊ะที่อย่างนี้น่ามีผึ้ง ไม่มีผึ้งเกาะพี่น้อง มองไม่เห็นมีเลย ทางไหนนั่นมีหรือเปล่า มองไม่เห็นมีผึ้ง เดี๋ยวต้องลงร่องน้ำไปดูดีกว่า โอ้โห หมกอยู่ตามร่องน้ำพี่น้อง นี่เลย ไม่มีครับไม่มี แม่ต้นนี้น่าผึ้งเกาะจัง ไม่เกาะพี่น้องเอ้ย ไม่มีครับไปออกกันครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆดีกว่าครับไปครับออกครับ ย้ายมาอีกที่หนึ่งครับพี่น้องจากจุดเดิมไกลเลยครับ มาดูรังที่เจอไว้รังเล็กๆเกิดครับ เมื่อคลิปที่แล้ว คลิปที่ผ่านมาหลายคลิปนะครับที่ผมถ่ายให้ดู จากที่เดิมมาไกลครับหลายสิบโล ลองมาลุ้นกันว่าจะยังอยู่หรือเปล่า รังเล็กๆอยู่บ่เนาะ อยู่บ่น้อยรังเล็กๆเนี่ย โอ้ยยังอยู่ครับหลังกระปักล็อก นิดเดียว <laughs> เนี่ยครับ ตัวก็ไม่ออกหากินนิ่งกิ๊บ เดี๋ยวลองลนกันดูครับว่ามีอะไรหรือเปล่า ไปเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวทำครบก่อน หาไหนไม่ได้ละ ก็จะวนกลับบ้านอย่างเดียวจัดรังเล็กๆนี่เลยครับ เดี๋ยวหาหญ้าทำครบแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียวแป๊บเดียวตรงไหนดีหนอ ครับพี่น้องทำครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจุดครบก่อนครับสักแป๊บหนึ่ง ไปจุดครบเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องลุย เป็นไงเนาะหลังนี้น้อยๆเนี่ย อืมโอ้สวยซะด้วย <laughs> ดูถูกรังเล็กสวยๆเลยครับนี่ครับ หญ้ามันเปียกครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนครับ ไปในเวลาปาดรังใหญ่กันพี่น้องครับ นะเมื่อกี้ผมเอามีดไว้ไหนก็ไม่รู้ มีดหายโอ้ ยังอยู่ <laughs> หลังใหญ่เหลือเกินหลังนี้ เนี่ยครับ โอ้หลัง เนี่ยครับ หลังใหญ่เหลือเกิน <laughs> น้ำหวานก็พอใช้ได้อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่น ขี่รถผ่านมามาเจอซุ่มอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ มาเจอเจ้าของพอดี เจ้าของเขาขอไว้เขาจะตีเอง เดี๋ยวขอถ่ายคลิปกันแล้วกัน โอ้หลังใช้ได้อยู่ครับเนี่ยครับ เดินสวยงามครับพี่น้องครับ เนี่ยครับซุ่มอย่างนี้เลย โอ้กำลังเต็มครับอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวขอเขาถ่ายคลิปครับ สักครู่ครับกำลังทำครบอยู่ ไปเข้าไปสโลว์กันครับ ดูว่าจะมีน้ำหวานเยอะแค่ไหน มาเจอเซียนเก่าพอดี <laughs> อิดป่ากระโพดนั่นกลัวหลังต้นไอ้ต้นไอ้ขาวอะดิ
มันน่าจะมีเป็นหลายหลัง
แล้ว น่าจะสวยแล้วพึ่งเนี่ย โอ้เป็นไงโอ้โหกำลังกินเลยครับเต็มพอดีเนี่ยครับ น้ำหวานก็พอใช้ได้อยู่ครับ
อ๋อหลังเฮียสองชั้นเนาะ
ฮะ
เป็นหลังสองชั้น
อ้าวทำไมผึ้งทำรังสองชั้นอย่างเงี้ย
<laughs> เป็นสองชั้น
<laughs> ไหนดูฝั่งนี้ที โอ้ยจริงๆเลย
เป็นสองชั้น
อ้าวมันทำเหมือนผึ้งโพรงเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาถ่ายตรงนี้ให้ดูชัดๆโอ้โหเดี๋ยวต้องปาดออกชั้นหนึ่งก่อนนะเนี่ย
เอาเลย อืม
ตายห่าเลยโชคสองชั้น จากครึ่งโลกลายเป็นหนึ่งโล <laughs> โอ้โหผึ้งสองชั้นพี่น้องเนี่ยหนึ่งแผ่น ประมาณครึ่งโล อันนี้ประมาณ
อันนี้หน่อยเดียว
อันนี้ประมาณสามขีด <laughs>
พึ่งว่าเลย
ผึ้งสองชั้น น้ำหวานก็พอใช้ได้อยู่ครับ อันนี้เป็นเกสรดอกฟักทองครับ ไม่เหมือนเกสรดอกลำไยที่ผมไปหามานะน้ำจะสีดำ อันนี้น้ำจะออกเหลือง แป๊บเดียวเรียบร้อยครับ ไปเดี๋ยวออกกันดีกว่า แม่มาซุ่มอยู่ติดทาง ถ้ามาช้าหน่อยเสร็จผมเลย
ผึ้งมันไม่ขยายรังลง
เออ มันน่าจะขยายต่อไปนู่นเนาะ
อืม
ด้านทำ <laughs> โอ้
มันทำเป็นสองชั้นสองขยัก
ไปไป กลับกันดีกว่าครับ บ่ายแล้ว บ่ายแล้วเหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ